ตุ่นมากับพอยต์เปิดช่องทางการเติมเกมใหม่เติมไวจัด .com มาพร้อมกับบริการเติมเกมสุดฮิต
สุด
สุดปังเหมือนแจก
ถูก
ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกม ROV ใช้แค่ UID ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็จะสามารถเติมเกม ถูกเหมือนแจก ไวเหมือนติดจรวด ได้ที่เว็บไซต์ หรือใน LINE เติมไวจัด .com และสามารถติดตามข่าวสารหรือกิจกรรมแหลมๆได้ที่เพจตุ่นมากับพอยต์ได้เลย
เลยครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวร้านค้าพเนจร DangerousAffair นั่นเองนะครับรู้สึกว่ากิจกรรมนี้เหมาตู้กี่คูปองทุกอย่างอยู่ใน 1 นาทีแล้วเมื่อต้องก่อนะครับ ระยะเวลาของกิจกรรมจะได้วันนี้ถึงวันที่ 6 กันยายนนั่นก็ประมาณ 4 วันทุกคน ส่วนเรามาสรุปกันเลยนะ สมมติต้องการ 1 skin จากในกิจกรรมนี้ต้องใช้ทั้งหมด 100 คูปองต้องการ 2 skin จากในกิจกรรมนี้ต้องใช้ทั้งหมด 300 คูปอง แล้วก็เหมาตู้จากในกิจกรรมนี้ต้องใช้ทั้งหมด 650 คูปองนั่นเองนะถ้าถามว่าน่าเติมหรือเปล่านะครับนี่จะขอบอกไว้ก่อนนะครับว่า skin ซ้ายขวานะครับก็ ราคาเนี่ยไอ้ซ้ายเนี่ยซ้ายสุดเนี่ย Valor Pass ทุกคนแล้วก็ skin ขวาเนี่ยแจกนะ skin เคยมีกิจกรรมแจกนะครับ ชวนเพื่อนกลับมาเล่นนะครับ oh my god แล้วก็ในอันล่างอีกเป็น skin ที่ไม่มี effect skin นะครับก็ถือว่าไม่น่าเติมทุกคนไม่น่าเติมฉะนั้นผมไม่แนะนำให้ใครเติมนะสำหรับใครที่จะเติมกิจกรรมนี้นั่นเองนะครับอันนี้ต้องขอบอกไปก่อนนะครับว่าสมมติคุณสุ่มไป100คูปองมีการสุ่มทุกคนอาจจะได้ซ้ายขวาและล่างนั่นเองนะครับจริงๆผมว่าเนี่ย เป็นอะไรที่ไม่น่าเล่นมากเลยนะคือมัน ไม่มีอะไรดีเลยนะครับจริงๆแล้วนะครับไม่มีอะไรดีเลยนะครับแล้วก็เหมือนพรุ่งนี้จะมีกิจกรรมล่ามณีแลก skin มานะครับก็รอดูแล้วกันว่าจะมี skin ไหนบ้างส่วนตัวมอง skin ของดูคูปองผมดีทุกคน28นะครับก็ส่วนตัวมอง skin ของ ลิปโป้ไหม ไม่ใช่ลิปโป้มาหลอดไว้นะครับผมมาหลอดกับ skin ของ รอดูแล้วกันนะวอลไฮเผื่อมาเผื่อมีนะครับวอลพาสั้นที่47ซื้อวอลพาดีป้าทุกคนซื้อแหละซื้อก็ได้ มันต้องซื้อดิคุณจะไม่ซื้อได้ไงผมซื้อโชว์เลยแต่หาผมซื้อไม่จริงเดี๋ยวหาว่าพี่คูปองปลอมเปล่า ไม่ปลอมปลอมอะไรล่ะเปิดให้ดูเลยเนี่ยเอา ปลอมไหมเอา ปลอมไหมดูปลอมไหม เอาเลยนี่จัดไปฉะนั้นผมไม่แนะนำนะครับสำหรับ ร้านค้าพเนจรอันนี้นะครับไม่แนะนำเลยนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะจัดก็จัดนะโอ้ยเลเวลเดียวเองไงจะครบแล้วเว้ย กดไปที่คลัง อ้าวไปไหนล่ะ ขออนุญาตทุกคนนี่ขออนุญาตเอ่ยเฉยนิดนึงนะเอ่ยเฉยนิดนึงนะ ได้20เลยเหรอ63ไปเลยเอาเรื่องแก รับเลยครับตอนนี้ผมก็เวล63แล้วนะครับรับ skin ใหญ่มาก่อนเลยนะ Arrester Runaway Toy นะครับวิ่งไปไกลให้สุดหนีชีวิตฉันจะอะไรเนี่ยกล่องอะไร อ๋อเอฟเฟกต์สังหารเหรองงแจดเอ้ย น่าสนใจ skin ตูเรนมาเลยอะไรลาวิวจัดไปครับจัดไปไม่มี skin นี้พอดีนะเดี๋ยวว่าดีถ้าเต้นราวิวมีแล้วคำพิกันสูงโอเคสกิฮีโร่โอเคเปิดเลยเอา เหรียญแทนนะครับโอเคจัดไปถ้าตรงท่าเต้นจัดไปให้หมดเลยคัมภีร์พิเศษขั้นสูงจัดไป Golden Box จัดไป Sharpshooter มีแล้วเปิดคัมภีร์พิเศษ ซาต้า Soldier ค่อยคิดแล้วกันค่อยคิดแล้วกันนี่นะครับก็อันนี้ทุกคนสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับทุกคนคิดว่าจะสุ่มยังไงก็บอกกันได้ส่วนตัวผมไม่แนะนำให้เปิดนะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขออนุญาตไปยินดียินร้ายกับคัมภีร์พิเศษที่เราได้มาก่อนละกันนะครับโอเคหมดแล้วไว้เจอกันคลิปหน้า
ใครได้หมดอ่ะสกายแค่ ลดก่อให้มัน ผมยัดหมดไม่สนนะ อืม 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 เอาดิ ใจเย็นใจเย็นไม่มีอะไรเยอะแยะไม่มีอะไรเยอะแยะ มีแต่ตูดตอนนี้มีแต่ตูดตีป้อมอย่างเดียวผม
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you
ไม่ ต้องเฮ้ยเอาอีกแล้วคุณสกายหลุดอีกแล้วจะ
With you I don't ever feel calm.
ยิงทะลุหลังเลย แหละ
I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string.
กูติดอะไรเนี่ย
You don't understand the pain it brings.
อุ้ยดูนะดูนะ
You don't ever wanna give me wings.
ดูนะดูนะ
You don't ever wanna set me free.
เออ
You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo.
ดู ผมดูผม
Got me coming back for more, even when I've been screwed.
บอกแล้วผมหงำมากเลยวาเลนเนี่ยผมโคตร
Dolls full of pins, pierce my heart straight through.
หงำแม่ง ผมหงำแบบเข้าเส้นนะทุกคนเกมที่มัน ละลานะ
I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on read.
แปลกว่ะ เพื่อนแปลกว่ะ เฮ้ยเฮ้ยนี่
Oh,
หวานเจี๊ยบ
everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate.
แปลกๆว่ะออกมาเฮ้ยมันโอ้โหแปลกๆจริงคุณสกายผมไม่ถึง ถอยก่อนถอยก่อนเฮ้ยแต่เอ็นดอไปเฮ้ยคุณสกายเราต้องวิ่งเราต้องเล่นต่อว่ะ โอ้เพื่อนมันกลับไปคนหนึ่งหมดแล้วว่ะ เอ้า ฮะ
So if I play dead, will you